สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ตอนนี้ YouTube บ้านหวย Channel ไม่มีโฆษณานะ ผมอาจจะเลิกทำนะครับ อาจจะเลิกทำ ผมจะให้ดูคลิปนี้จะให้ดูตัวเคลียร์ล่างนะเคลียร์เลขล่างนะครับ จะให้ดูตั้งแต่ปี 2562 แล้วกันนะ 62 63 64 65 นะครับ 62 63 64 นะครับ 65 เพิ่งมา 2-3 งวดเองนะครับ ก็หมายความว่าเลข 3 เลข 4 ตัวหรือ 3 ตัวนี้นะครับ มันจะติด 10 หน่วยล่างอยู่อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ บางงวดก็ 2 ตัว อย่างเช่น มีเครื่องหมายถูก 2 ขีดนี่แปลว่ามา 2 ตัวนะ อย่างนี้ออก 64 นะครับ สีแดงนี่เป็นเลขที่ออกล่างนะแถวหน้านี่เป็นงวดที่นะครับ งวดที่ 97 98 ปี 62 นะครับ งวด 97 ถึง 120 นะครับผมนับงวดมาตั้งแต่ปี 58 นะนี่ผมตัดตอนมาให้ท่านดูในปี 62 เท่านั้นนะครับ ปี 62 ก็มี 24 งวดนะฮะเลขที่ได้เนี่ยนะฮะบางครั้งก็ 3 ตัว 4 ตัว คือจะมาจากสูตร 2 ชุดนะครับ ชุดแรกจะมี 52 สูตรย่อยนะชุดที่ 2 จะมี 43 สูตรย่อย เราก็นำเลข 4 ตัวหน้ามาชนกันนะฮะนำมาชนกันนะครับมันเอา 2 ตัวหน้าชุดแรก 2 ตัวหน้าชุด 2 นะครับ เอามารวมกันนะมัดรวมกัน ก็จะได้ 3 ตัวถ้าเลข 3 ตัวแปลว่ามันเหมือนกัน 1 ตัวนะถ้า 4 ตัวแปลว่าไม่เหมือนนะฮะมันก็จะมาถูกดีนะจะเห็นว่าในปี 62 นี่นะครับในปี 2562 เนี่ยมีผิดอยู่ 2 งวดจาก 24 นะครับจาก 24 งวดผิดไป 2 งวดก็แปลว่ามันถูก 20 งวดนะครับอันนี้เลข 2 ตัวหรือ 3 ตัวเนี่ยเราไปจับคู่นะอย่างเช่นงวด 108 เนี่ย 367 เนี่ยนะ367 ถ้าเราคิดว่ามาตัวเดียวนะเอาเราไปจับคู่กับเลขที่มันขาดอยู่ เลขที่ไม่มีอยู่ก็คือ 012 นะครับ 3 มีนะ 45 แล้วก็ 89 นะครับ รวมกับไอ้ตัวนี้ก็คือ3คูณ7ได้ 21 กลับด้วยตัวกลับด้วยก็เป็น 42 ชุดนะถ้ามาตัวเดียวก็ถูก ถ้ามา 2 ตัวนี่จะเป็นมากชุดกว่า 42 นะถ้า 4 ตัวนี่จะได้ 48 นะ 48 ถ้ารวมทั้งหมดถ้ามันมาเบิ้ลเอาเบิ้ลเอารวมด้วยนะก็เป็น 64 นะครับ <coughs> ก็ทางที่ดีก็เอาไว้วิ่งไว้เคลียร์นะครับ ไปคัดเอานะครับก็ปี 62 นี่ 24 งวดผิดไป 2 งวดก็คือถูก 22 งวดนะครับต่อไปในปี 2563 ปีนี้มี 21 งวดนะครับเพราะว่าโควิดเริ่มระบาดนะในปีนี้นะครับ มันหยุดไป3งวดนะฮะหยุดเดือน เมษา2งวดพฤษภา1งวดนะ ปี63ก็เริ่มตั้งแต่งวด121ถึง141นะ เดี๋ยวผมปิดไว้นะไม่งั้นจะไม่โฟกัส งวด121ก็ออก68นะก็มีเลข8นะฮะ028ก็มาผิด124 125 129นะครับ ผิด3งวดนะฮะปีนี้มี21งวดผิดไป3ก็ถูก18แล้วก็ยังถูกเยอะอยู่นะฮะ อันนี้ก็ไว้เคลียร์นะครับ ไว้เคลียร์หรือไว้จับคู่กับตัวขาดนะครับ ต่อไปในปี64นะครับปีนี้มี24งวดที่ผ่านมานะฮะ ตั้งแต่งวด142นะครับถึง165นะฮะ162ถึง142ถึง165 24งวด นะก็มีผิดไป4งวดนะ ผิดงวด143 146ที่ผมลงสีชมพูไปเนี่ย149 160คือมันออก38นะ160เนี่ยนะ ออก38แต่มันมี246มันไม่มีทักตัวนะ ครับ ต่อไปในปีปัจจุบันนะครับปีปัจจุบัน ปี65นะปี65 <coughs> ปี65งวดแรกก็ <coughs> ออก92นะก็มีมา2ตัว <coughs> ขอโทษนะแต่จะเป็นโควิด167นะออก30นะครับก็มีเลข0นะครับ <coughs> 168ออก57ก็มีเลข7 <coughs> ขอโทษ ว่าแย่ <coughs> ต่อไป169นะออก07มีเลข0นะ อันนี้งวด170ก็คืองวดวันที่16มีนาที่จะถึงนี่นะ มีเลข2 3 4นะคิดว่ามาตัวนะ ผมคิดว่าน่าจะเลิกทำ YouTube แล้วเพราะว่ามันไม่มีโฆษณาก็ไม่มีรายได้เนาะ ที่ผมก็หันไปทำรายได้ทำ Droprich นะครับที่ผมบอกท่านไปนะ Droprich ก็เป็น <coughs> แพลตฟอร์มของคนไทยนะ <coughs> เป็นแอปหนึ่งนะครับเป็นแอปขายของออนไลน์นะครับ ตอนนี้มันแตกต่างกับ Shopee Lazada ที่ว่า <coughs> เราซื้อ Shopee Lazada เราไม่มีผลประโยชน์นะ ไม่มีลดราคา แต่ Droprich นี่ เป็นแอปพลิเคชันซึ่ง <coughs> หาตัวแทนนะ ตัวแทน หรือพูดง่ายๆหานายหน้าในหน้า ถ้าเราอยากจะเป็นนายหน้าหรือเป็นตัวแทนเราก็ซื้อของเขาเพื่อเปิดบิลนะ เมื่อเดือนที่แล้วยังเปิดบิล 2,200 นะ นี่พอ2 อาทิตย์นี่เขาขึ้นมาเป็น 2,400ถ้าเปิดบิล 2,400 เปิดบิลแค่ 2,400 ก็หารายได้ตลอดชีพนะไม่ต้องไปรักษายอดไม่อะไรทั้งสิ้นนะ การรักษายอดสมัยก่อนนี่ก็คือเป็นการขายตรงนะอันนี้การขายออนไลน์เนี่ยรูปแบบมันเปลี่ยนไปแล้วนะ <coughs> ผิดแผกจากการขายตรงโดยสิ้นเชิงนะ ครับอันนั้นต้องมีรักษายอดต้องมีตำแหน่งมี ไม่คนแซงกันได้อันนี้ไม่ต้องแซงนะ เมื่อเธอคุณอยากจะทำหรือซื้อของใน Droprich สมมติว่าไม่ทำนะคุณก็โหลดแอปไป อย่างคุณจะซื้อของ Lazada Shopee คุณก็โหลดแอป Lazada Shopee ใช่ไหมล่ะ จะซื้อของใน Droprich คุณก็โหลดแอป Droprich กลับไปโหลดฟรีนะครับไม่เสียอะไร นี่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำธุรกิจก็คือ เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนนะเรียกนายหน้าเนี่ยมันจะ <laughs> ไอ้นั่นไปนะครับก็เป็นตัวแทนนะ ตัวแทนไม่มีอะไรนะก็เพียงแต่โพสต์แอปเข้าไป ให้เพื่อนๆเรานะซื้อของ สมมติว่าท่านเป็นตัวแทนนะฮะท่านซื้อของเปิดบิลเข้าแค่ 2,400 ก็ทำงานได้ตลอดชีพนะครั้งเดียวในโลกเลยครับแล้วก็ ถึงแม้คือขึ้นราคาจาก 1,200 เป็น 2,400 ก็ยังถือว่าถูกที่สุดนะในบรรดา การลงทุนในแอปต่างๆนะ คุณลงทุนแค่ 2,400 จะอ้างว่าไม่มีเงินก็ ถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็ต้องหาเงินมาซื้อของอยู่ดีใช่ไหม มาซื้ออาหารการกินค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรแต่นี้ถ้าเราหาเงินเอามาเพื่อลงทุนตรงนี้สัก 2,400 ก็เป็นการเอาเงินมาต่อเงินเนาะ นะครับ ทีนี้ถ้าท่านเป็นนายหน้าเนี่ย ใครมาซื้อต่อจากท่านจากแอปท่านเนี่ย ที่แชร์ท่านแชร์ไปเนี่ย ท่านก็จะได้ ส่วนแบ่งมา 50% นะ คำว่า 50% ก็หมายความว่าถ้าเขาซื้อของ 1,000 บริษัทก็จะแบ่งให้คุณ500นะ ในขั้นแรกนะ หรือถ้าคุณซื้อเองนะคุณเป็นสมาชิกอยู่แล้วคุณไปซื้อเองคุณก็ได้ลด 50% นะลดครึ่งหนึ่ง ตลอดชีพเลยนะลดครึ่งหนึ่งทุกสินค้าทุกตัวนะครับ ถ้าสนใจก็ลองโทรมาสอบถามนะฮะ 0877194780 นะครับ ก็มันมีรายได้ หาเงินง่ายๆนะเดี๋ยวนี้มันมีหลายวิธีการนะ นอกจากเราเล่นหวยแล้ว เล่นหวยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงแต่ Droprich ไม่เสี่ยงอะไรเลยฮะมีแต่ได้กับได้ นะครับยิ่งนานวันก็ถ้ายิ่งสะสมคนไปเยอะๆก็ได้ สมมุติว่าท่านเป็นสมาชิกก็แนะนำไปในกในขอ นางงอสัก3คนเนี่ยอีก3คนเขาไปแนะนำต่อนะไอ้ลูกทีมของเขาคุณก็จะได้ด้วยนะ เพราะ3คนที่ว่าเป็นลูกทีมของคุณแล้วเขาไปหาลูกทีมต่อ <coughs> มันก็เป็นลูกทีมของเขา แล้วก็มันก็เป็นลูกทีมชั้นลูกชั้นหลานของคุณด้วยนะ คุณจะมีรายได้ มันก็จะลดลงไปตามอัตราส่วนนะ ถ้าติดคุณนะคุณก็จะได้ 50% ถ้าไม่ติดห่างไปก็จะได้ส่วนแบ่งเป็นรายชิ้น นะรายชิ้น เงินที่ได้ที่แบ่งได้นะฮะ ในแอปพลิเคชันเขาก็มี AI ที่จะรู้ว่าใครไปซื้อ แล้วใครอยู่ใต้ใครนะฮะเขาก็จะ แบ่งเงินไปเข้า โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็คือเลขล่างนะฮะงวดหน้า 2 3 4 น่าจะติดล่าง 1 ตัวนะฮะ ไปหาเอามาอีกตัวมาผสมครับ คุณได้เลขมาอีก 2 ตัวก็ได้นะได้ 2 ตัวก็จะน้อยนะเอาไปจับกับ 2 3 4 ก็ไปหาจากอาจารย์ท่านอื่นนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ อย่างไรก็อย่าลืมโหลด แอป Droprich ไปศึกษาดูนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ เข้าไปเรียนรู้ก็ทำให้เรามีความรู้นะ การมีความรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ Droprich เข้าไปที่ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ที่ใช้ระบบ Android นะ ก็ไปที่ Play Store นะ ถ้าใช้ของOS นะ หรือ ของอะไรนะ อีกยี่ห้อหนึ่ง <laughs> ดังๆ คุณก็ใจไปที่ App Store ไปโหลดมา พิมพ์คำว่า DROPRICH Droprich นะครับ เมื่อโหลดมาแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นไปอยู่หน้าจอของโทรศัพท์คุณนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าอยากจะมีรายได้เสริมจากรายได้ประจำ หรือตกงานอยู่นะฮะ ก็ลองนะครับ หาเงินมาต่อเงิน คือทุกอย่างต้องลงทุนนะแต่นี้ลงทุนน้อยที่สุดนะครับ 2,400 ถือว่าน้อยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ ด้วยความปรารถนาดีครับผม